Poacher's Knot อ่ะก็เวลาผูกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนเงื่อนที่สองคือ Fisherman Double Fisherman Loop นั่นเอง วิธีทำเราจะเริ่มต้นจาก Poacher's Knot Loop ก่อน นะไปดู ไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นจาก Poacher's Knot Loop นะนะครับ เริ่มต้นจากการใช้ปลายเชือกเนี่ยนะครับวิ่งมา ทับกับเส้นหลักแบบนี้ หลังจากนั้นวิ่งไปข้างล่าง ของเส้นหลัก นะครับ จะได้ลักษณะนี้แล้ววิ่ง ขึ้นข้างบน ขึ้นบนเส้นหลัก พาดไปยังห่วงที่เรา รอเอาไว้ หลังจากนั้นวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้า แบบนี้ เป็นลักษณะเลขแปดแล้วสอดไปยัง ข้างล่างเส้นเส้นวิ่ง เป็นลักษณะ แบบนี้เหมือนเลขแปด สุดท้ายนะครับเราใช้เชือกวิ่งเนี่ย วิ่งเข้าไปยัง ห่วงข้างล่างไปตามเส้นหลัก นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้หลังจากนั้นดึง เส้นหลัก กับเส้นวิ่งให้แน่นนะครับเป็นดึงการให้มันรัดตัวให้แน่น เห็นไหมครับ ก็สามารถเป็นผูกเป็นห่วงหูรูดได้เห็นไหมครับ ด้วยเงื่อน Poacher's Loop Knot นั่นเอง อันนี้คือ Poacher Loop Knot